ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับกาพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้กา มีงัวมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวดีบ่มีตำหนิ ส่งฟรี200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันล่ะกะบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวต้นคลิปนี้ ผมสิเปิดแบบ ยกชุดเด้อครับพี่น้องครับ ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ท้ายคลิปจังสิว่าแยกราคาเท่าไหร่เด้อครับพี่น้องครับ เพื่อบ่เป็นการสับสนผมสิไล่เป็นชุดชุดที่1ชุดที่2ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับเขาเลี้ยงกันนะครับบ่หลายยายห้างบ่มองขายเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดคิดหางัวเลี้ยงบ่ควรพลาดคลิปนี้ครับพี่น้องครับ เอาชุดที่1นี่ ประกอบด้วยแม่ลูกผู้ งัวลูกตัวที่2แม่สูง120บวกเด้อครับพี่น้องครับ แม่กะ ได้อ้างได้หนังหนา กะงามในสายพันธุ์ไทยแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดมาควมสูงบอกพานได้เลยครับแต่ว่าผู้ใดมา ไทยเป็นตะหักนี่จัดมาครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่ตัวลูกไส้เพิ่นอายุ2 เดือนบวกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้ ถือว่าน้ำนมแม่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วครับถ้าลูกไส้ออกมารูปพรรณสันฐานนี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ เขาคู่กับแม่นี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่130บวกลบ2แม่เป็นสัตว์อีก16มื้อนี่ไปรอบผสมได้เลยนะครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ4 เดือน ครับเดี๋ยวมันจะชัด สำหรับในชุดที่1นี่นะครับพี่น้องครับ งัวรวมทั้งหมด4ตัวแม่ลูก2โคมแม่ลูกผู้หนึ่งแม่ลูกเมีย1โคม นี่ครับ รวมทั้งหมด4ตัวนะครับในตัวแม่3ตัวผู้หนึ่ง ฟังชัดๆครับพี่น้องครับ เอาไปในราคามันนี้เอาไป 29,000 บาทพ่อครับงดต่อด้วยครับพี่น้องครับ 29,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดนี้ผ่านไปครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองชุดที่2ประกอบด้วย แม่ลูกผู้กับแม่ลูกเมีย อีกเช่นเดิมครับจับคู่ให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกผู้ลูกที่2แม่135บวกลบ2ลูกไส้อยู่2 เดือนบวก แม่ก็เป็นไทยกลางแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกไส้ลูกผสมบามันหูสันครับพี่น้องครับอายุ2 เดือนบวก แม่สดๆเพิ่งลูกตัวที่2เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับน้ำลึงนี่ครับพี่น้องครับ งัวพลๆงัวดูกหมู เขาคู่กับแม่นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่135บวกลบ2แม่เป็นว่าจิวลูกเป็นเล่บีบครับพี่น้องครับ ลูกสาวอยู่3 เดือน สำหรับชุดที่สองนี่ เอาไปในราคาแชร์ 33,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองชุดที่3งัวลูกคอกผมเองครับพี่น้องครับ เป็นแม่ท้อง2 เดือนโบดครบเครื่องสูง140 บวกลบ 2ลูก3ในท้อง กับแม่สาวบามันอายุ14 เดือนหัวโล้นโบดครบเครื่อง หางลำลำ แต่แม่นี่มีนมติงครับต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวสิบ่ได้บุรีกันบ่ได้ว่าการย่ามขายไปครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่3นี่ เอาไป 50,000 บาทเพียงๆนะครับพี่น้องครับ นี่ครับส่งฟรีให้เช่นกันท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้ หันมาฟังเว้าเรียงแยกครับบัดนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าเว้าเรียงแยกเนาะ เอาแม่ลูกผู้ โคมนี่ก่อนครับพี่น้องครับนี่ครับที่ว่าลูกไส้อายุ2 เดือนนี่ เอาไป 15,000 บาทครับพี่น้องครับ 15,000 บาท เนี่ยตัวแม่ไอ้ตัวที่ครับนี่ตัวลูกไส้เพิ่นครับ แล้วก็ แม่ลูกเมียโคมมา แม่เป็นสัตว์นะครับนี่ครับโคมแม่ไก่ครับเอาไป 18,000 บาทครับ นี่ครับชัดเจนครับ แล้วแม่ลูกผู้โคมนี่ เอาไป 18,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่คือราคาแยกครับแม่ลูกเมียโคมนี่เอาไป 19,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่คือราคาแยกครับพี่น้องครับ บัดนี้ แม่ท้องแม่นี่เอาไป 23,000 บาทครับ แม่สาวหัวโล้นบามันเอาไป 33,000 บาทครับ ครับฟังให้เข้าใจบ่เข้าใจคมใด โทรมาถามผมได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ 065-207-6884 เฮากา เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาผมกะบ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองเด้อครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตา จากพ่อแม่พี่น้อง FC ได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามลูกในบ้านวันในสวนนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเขานำครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ